สวัสดีค่ะ พบกับหมวย ธนสารอินเตอร์กรุ๊ปนะคะ ตัวแทนจำหน่ายเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทย ขอนำเสนอเครื่องพิมพ์แบรนด์ชั้นนำอันดับหนึ่งของจีน ฮว้างหยิ่ง H1 เครื่องพิมพ์ระบบ Eco Solvent I สามพันสองร้อย สี่หัวพิมพ์ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร มีฟังก์ชันและเทคโนโลยีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ฮว้างหยิ่ง H1 รุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์ใหม่น้ำเงินดำ ให้ลุคสุดเท่เรียบหรูและทันสมัยตั้งแต่แรกเห็น
การควบคุมเครื่องพิมพ์มาในหน้าจอ แอล อี ดี ทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้ว ควบคุมทุกฟังก์ชันได้ในจอเดียว สะดวกครบ จบในปลายนิ้วสัมผัส มีฟังก์ชันระบบล้างหัวพิมพ์อัตโนมัติ สามารถกำหนดระยะเวลาในการทำงานจากการตั้งค่า ดูแลง่ายไม่ต้องกลัวหัวพิมพ์แห้ง แม้หยุดใช้งานนาน ความเร็วในการพิมพ์ สี่ พาร์ท ห้าสิบสาม ตารางเมตรต่อชั่วโมง มีเซ็นเซอร์ตรวจเช็คขนาดหน้ากว้างของวัสดุก่อนปริ้นและมีการ feed วัสดุก่อนปริ้นเพื่อถ่วงน้ำหนักวัสดุให้ตรึง และทำให้มีขนาดไซส์ที่ตรง มีฟังก์ชันปรับอุณหภูมิให้เข้ากับวัสดุสูงสุดถึง ห้า ระดับ ไม่ว่าจะวัสดุที่มีความบางหรือหนาก็เอาอยู่ โลเก็บวัสดุและไฟ แอล อี ดี สามารถตั้งค่าเป็นระบบอัตโนมัติ หรือแบบแมนนวลได้ ระบบ safety รุ่นนี้เรามีครบ ระบบกันหัวชน ระบบเตือนหมึกขณะทำงาน เปิดฝาเครื่อง เครื่องจะหยุดทำงานทันที มีไฟสถานะสามสี แดง เหลือง เขียว ช่วยให้คุณตรวจสอบสถานะการทำงานได้ทันที มีฟังก์ชันแสดงวัสดุคงเหลือแบบเรียลไทม์ รู้เลยว่าเราพิมพ์งานไปเท่าไหร่ ไม่มีสะดุดกลางงานแน่นอน บอกความแม่นยำระยะการพิมพ์ สามารถตั้งค่าให้เครื่องแจ้งเตือนทุกๆหนึ่งเมตร พิมพ์งานเสร็จ มีระบบใบมีดตัดวัสดุ สะดวกสบาย ไม่ต้องใช้กรรไกร ไม่ต้องวัด ไม่ต้องเสียเวลา
หากใครสนใจสามารถสอบถามได้ที่ธนสารอินเตอร์กรุ๊ป พร้อมให้คำปรึกษาบริการหลังการขาย โดยทีมงานมืออาชีพค่ะ